แฟนไปมีมือที่ สาม ให้แก้แบบนี้ ตอนนี้กูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ ข้อแรกสำคัญที่สุดในการดึงแฟนเก่ากลับมา และครูก็ย้ำทุกคลิปก็คือห้ามให้เขารู้ว่าคุณรู้ว่าเขามีแฟนใหม่ไม่งั้นงานคุณจะโคตรยากเลยนะครับ หลายๆคนอะไปดูคลิปที่เขาแบบว่าสอนแบบคือไม่ได้ใช้หลักจิตวิทยา แต่ใช้ประสบการณ์ตัวเองใช้อารมณ์กระตุ้นให้คุณอยากดูคลิปมันสะใจดี แต่ถ้าคุณไปทำคือพังครับ ถ้าคุณยังอยากได้เขากลับนะ ถ้าไม่อยากได้เขากลับคุณทำไปเลยอยากทำอะไรก็ทำแต่ถ้าเกิดยังมีหนี้สินด้วยกันมีลูกด้วยกัน อยากได้เขากลับ คุณจะต้องเงียบปิดปากครับทำตัวไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น การใช้เทคนิคมันจะง่ายขึ้นครับ แต่ในคลิปนี้ครูสอนในกรณีที่รู้แล้วเพราะส่วนใหญ่ก็อดกันไม่ได้หรอกปีแตกกันไปก่อนแล้วพังไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่พังนะก็ปรึกษาเพิ่มเติมได้นะไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับสองครับเมื่อเขารู้แล้วว่าคุณอ่ะรู้อ่ะคราวนี้เขาเขาจะไปเข้าข้างมือที่สามเขาไม่มีทางเลือกคุณครับเพราะถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณอ่ะกับเขามันดีอ่ะเขาจะไม่มีมือที่สามคุณเป็นรองนะครับคุณไม่เป็นต่ออย่าสำคัญตัวเองผิดครับ ดังนั้นวันนี้การที่ทำให้เขาคุณต้องทำให้เขารู้สึกดีขึ้นก่อน ถึงจะดึงเขากลับมาได้ ให้คุณอ่ะถ้ายังอยู่ด้วยกัน หรือถ้าเกิดไม่อยู่ด้วยกันก็ส่งของหวานไป ให้คุณซื้อเสื้อที่เขาชอบใส่อะสไตล์ที่เขาชอบใส่ แล้วคุณอ่ะเขียนการ์ดบอกว่าหนูเข้าใจที่พี่อ่ะไปคุยกับน้องคนนั้นเนี่ยก็เพราะว่าหนูเองเนี่ยแหละที่ดูแลพี่ได้ไม่ดี หนูเองเนี่ยแหละทำให้พี่อ่ะต้องปวดหัว หนูเองเนี่ยแหละที่ชอบงี่เง่าใส่พี่ หนูเองเนี่ยแหละที่แบบว่าไม่เห็นอกเห็นใจพี่ พี่อยู่กับหนูแล้วแล้วไม่มีความสุข แล้วการที่พี่ไปคุยกับน้องอ่ะหนูก็เข้าใจ หนูก็ขอโทษพี่ด้วย แต่มีอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะขอพี่ก็คือเนี่ยถ้าพี่ได้เสื้อนี้แล้วเนี่ยขอให้อ่ะพี่อ่ะนึกถึงความดีของหนูหนึ่งข้อ หนูไม่เรียกร้องอะไร หนูเข้าใจว่าหนูอ่ะมีส่วนผิดที่ทำให้พี่เป็นแบบนี้ เขียนแบบนี้ครับ คืออย่าให้เขารู้สึกว่าผิดครับ คุณต้องดึงเขาเป็นพวกของคุณ และเอาเสื้อนี้ให้เขาพร้อมกับการ์ดนะ ข้อที่สามครับ รอระยะสักหนึ่งเดือน เขาจะใส่แล้วนะครับ เสื้อที่คุณให้ไปจากการเขียนการ์ดเขาจะใส่ครับ เพราะว่าเขารู้สึกดีกับคุณแล้ว แล้วคุณก็ทำดีกับเขา นะครับ คุณทำดีกับเขาต่อไปนี้คุณทำดีกับเขาไม่งี่เง่าไม่ทะเลาะอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้สวยขึ้นรวยขึ้น หุ่นดีขึ้น หน้าที่การงานดีขึ้น มีความสุขขึ้นครับ พอเขาใส่เสื้อตัวนี้ คุณหาเสื้อที่คล้ายๆกันเอามาใส่ แล้วโพสต์ไม่ต้องทำอะไรครับ มือที่สามมาส่องคุณแน่นอนนะครับ การที่ใส่เสื้อคล้ายๆกัน แล้วคุณโพสต์ มือที่สามจะจินตนาการไปเอง ว่านี่มันเสื้อคู่หรือเปล่าวะ ไหนบอกว่าจะเลิกกันแล้วทำไมยังใส่เสื้อคู่กันอีก แบบนี้มันจะไปจินตนาการแล้วมันจะไปวินแฟนคุณครับ แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งสวยขึ้นชีวิตทุกอย่างดีขึ้น แล้วคุณทำดีกับแฟนคุณมากขึ้นเนี่ย เมื่อก่อนนี้จากแฟนคุณนะชอบมาบ่นคุณนะให้มือที่สามฟัง ตอนนี้ไม่บ่นแล้วเพราะคุณทำดีแล้ว แถมคุณสวยขึ้นด้วย คุณดีขึ้นด้วย มันจะคิดว่าไง มันจะคิดว่ามันโดนหลอกครับ มันจะคิดว่าแฟนคุณอ่ะ เฮ้ยไหนบอกว่าจะเลิกกันทำไมไม่เลิก อ้าวทำไมมันสวยขึ้นวะทำไมมีความสุขขึ้นทำไมเดี๋ยวนี้ไม่บ่นแล้ว อ้าวจะกลับไปคืนดีกันหรือเปล่าเนี่ย เราต้องจี้ให้มันประสาทนะครับ ให้มันปสดนะ แล้วเดี๋ยวพอมือที่สามระเบิด มันจะไล่แฟนคุณนะครับกลับมาหาคุณเอง โดยที่คุณนะนั่งแค่นั่งสวยๆนะครับใช้เทคนิคนะทางจิตวิทยาอย่าใช้อารมณ์ครับคุณจะต้องสู้ด้วยความรู้ที่เหนือกว่าอันนี้เทคนิคลึกๆครูมีสอนอยู่ในคอร์ส Dark Poison ยาพิษขจัดมือที่สามใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับถ้าคุณอยากจะกำจัดเสี้ยนหนามออกจากชีวิตคุณครับ